สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yellow N B A อีกแล้วนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ความเก่งของผู้เล่นคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Sharife Cooper ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอวันนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Yellow N B A ด้วยนะครับ หนทางสู่ หนึ่งพัน Subscribers แล้วก็จะได้ท่านผู้ชมไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะมาลงทุกสัปดาห์เลยนะครับ ไปดูวิดีโอวันนี้กันเลยครับ ผมคิดว่า Sharife Cooper เนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ดูแล้วสนุกมาก แต่ก็จะต่างจากผู้เล่นคนอื่นหน่อยนะครับ ปกติเนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ความเก่งของดาวรุ่งที่กำลังจะเข้า N B A อย่างเช่นแบบไมกี้วิลเลียมส์อยู่มัธยมอยู่มหาลัยอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผู้เล่นคนนี้ครับ Sharife Cooper ซึ่งยังเล่นอยู่ใน N B A G League และถูก draft โดยทีม Atlanta Hawks เป็นอันดับที่ สี่สิบแปด ปีนี้ครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาดูข้อดีข้อแรกของ Sharife Cooper กันเลยครับสำหรับข้อดีข้อแรกเนี่ยที่ผมคิดว่าดีมากๆเลยเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยมีความ explosive ผมขอบอกก่อนครับว่าเขาเป็น point guard สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับ และถือว่าเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่เล็กมากๆ บนสนามเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เขาสามารถวิ่งผ่านไปได้เลยครับ และวิธีการทำแต้มของ Sharife Cooper เป็นหลักเนี่ยก็คือการเจอ mismatch ครับ เขาเป็นผู้เล่นที่วิ่ง off ball ได้ค่อนข้างดีนะครับ การสกรีนให้เพื่อน เพื่อนมาสกรีนให้อีกที แล้วก็ได้ mismatch เขาสามารถเลี้ยงข้ามคู่ต่อสู้ที่เป็นเซนเตอร์หรือ power forward ได้เลยครับ และเข้าไปทำแต้มในวงในได้ดี ไปดูข้อดีข้อต่อไปของเขากันเลยครับ นั่นก็คือการส่งบอลแล้วก็การที่เขาเนี่ยสามารถหาผู้เล่นที่ว่างได้ดีมากครับ การที่เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้ดีในวงใน บางครั้งเนี่ยพอเขาเข้าไปในวงในเนี่ยโดน double team บ่อยครับ และเขาสามารถหาผู้เล่นที่ว่างได้ในการส่งและเป็น playmaker หลักของทีม Atlanta Hawks ใน G League ครับ การที่เขาเป็นผู้เล่นที่อายุไม่มากเนี่ยถือว่ามี court vision ได้ดีมากเลยนะครับ มีการหาผู้เล่นที่ว่างอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยและการ playmake อย่างที่ถ้ามีการสกรีนให้เขาอาจจะส่ง pick and roll ได้ดีเหมือนกันครับ ความจริงผมอยากเพิ่มข้อดีอีกข้อหนึ่งไปนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่านี่คือข้อเสียหรือข้อดี แต่ผมคิดว่ามันก็จะเป็นกลางๆนะครับ สามารถยิง สาม แต้มได้พอโอเค แต่ถือว่าบางเกมยิงไม่ได้เลย บางเกมยิงได้ อย่างเกมที่แล้วเนี่ยก็ยิง สาม แต้มไปหลายลูกทำไป สี่สิบสอง แต้มใน G League เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ แต่ผมคิดว่าบางเกมที่ยิง สาม แต้ม สิบหกเปอร์เซ็นต์หรือยิง mid range เพียง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมคิดว่าควรสม่ำเสมอกว่านี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสไตล์ผู้เล่นของเขาเนี่ยก็คือการเข้าไปในวงในกับการส่งบอลเท่านั้นครับ ที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือข้อเสียข้อแรกของเขาครับ ข้อเสียข้อแรกของ Sharife Cooper เนี่ยก็คือความสม่ำเสมอครับ ยังไงถ้าคุณเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยควรมีความสม่ำเสมอมากครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ทำไป สี่สิบสอง แต้มนะครับ ลองดูเกมก่อนหน้านั้นครับทำไป หก แต้ม ยิงไป หก ลูกลงไปลูกเดียว ยิง สาม แต้มไป สาม ลูก ลงไป ศูนย์ ลูก และ สาม เกมก่อนหน้าที่เขาจะทำ สี่สิบสอง แต้มนะครับ มีการยิง field goal เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำไป เจ็ด แต้ม หรือถ้าเราไปดูเกมต้นๆของเขานะครับ เขาก็ทำไป สอง แต้ม ยิง field goal สิบเอ็ เปอร์เซ็นต์ คือผมไม่ได้มาด่าเขานะครับ แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องมีความสม่ำเสมอมากกว่านี้ครับ ถ้าเขามีความสม่ำเสมอมากกว่านี้เนี่ย เขาน่าจะถูกเล็งโดยหลาย ๆ ทีมเลยครับใน NBA ก็ขอให้เขาไปปรับปรุงมาครับ เราไปดูข้อเสียข้อต่อไปกันเลยครับ หรือข้อสุดท้ายนั่นเองที่ผมอยากพูดถึง ข้อนี้ไม่ซีเรียสครับ เพราะผมคิดว่า point guard ตัวเล็กทุกคนเลยครับ น่าจะเคยพบกับปัญหานี้มาก่อน ก็คือการที่เล่นเกมป้องกันไม่ค่อยได้ครับ ถ้าเขาโดนผู้เล่นคนคนหนึ่งขอ isolation ใส่เขาปุ๊บ เขาตายเลยครับ โดนยิงข้ามหัวแตกเลย ซึ่งผมคิดว่าตอนที่เขาโดนจังหวะนี้เนี่ย เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ นอกจากการเรียกเพื่อนมา double team แล้วคนที่ขอ isolation ก็จะไปส่งที่อื่น และก็โดนทำแต้มไปครับ point guard ตัวเล็กทุกคนอย่างที่ผมบอกครับ เจอปัญหานี้ เพราะฉะนั้นจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาก็ไม่เป็นไรครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสม่ำเสมอนั่นเอง ผมมีคำถามหนึ่งที่ผมสงสัยมากครับทำไม Atlanta Hawks ไม่ปั้นผู้เล่นคนนี้ Atlanta Hawks ก็คือให้เขาไปเล่นใน G League ไปเลยครับ แล้วพอเหลือเวลาประมาณ หนึ่ง นาที ตอน Hawks แพ้ไปแล้ว ก็เรียกเข้าสนามอะไรแบบนี้ ผมคิดว่า Atlanta Hawks ควรปั้นคนนี้นะครับ แบบให้มาเล่นสัก สิบ นาทีต่อเกมก็ดีอะครับ มาเป็น Backup Point Guard แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ จะเข้า Play In ก็ต้องเอาจริงเอาจัง ต้องรอปีหน้าอีกที และผมเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าทำไม Atlanta Hawks ไม่ให้เขาเล่นในชุดใหญ่ NBA อะไรประมาณนี้ ก็คือให้เล่นแค่เกมละประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีอะครับ ถ้าเกมตึงก็ไม่ให้เขาเล่นไปเลย ให้นั่งอย่างเดียว ศูนย์ นาที แล้วก็พอมีเกม G League ก็ให้เขาไปเล่นเต็มๆ ผมคิดว่าเขาเป็น point guard ที่เล่นเก่งนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปการยิง สาม แต้มกับ mid range ของเขา มันไม่สม่ำเสมอครับ และการที่เขามี skill ที่ดีมากๆ แค่ skill เดียวในการทำแต้มเนี่ย ก็คือการเข้าไปในวงใน ผมคิดว่าอย่างเหมือนเทรยังอะครับ เทรยังก็เข้าไปในวงในได้นะครับ ด้วยระดับที่สุดยอดมากๆ แต่สำหรับ Sharife Cooper เนี่ยยังไม่ถึงระดับของเทรยังครับ และการที่ใน NBA เนี่ยมีผู้เล่นที่ป้องกันวงในได้ดีมาก ผมคิดว่าการที่เขามี skill แค่การเข้าไปในวงในเนี่ยมัน work แค่ใน G League ครับ ใน NBA เนี่ยไม่น่า work เพราะถ้าคุณบอกว่าการที่ Atlanta Hawks ไม่เอาเขาขึ้นมาเล่น หรือทีมต่างๆ ไม่ trade จาก Atlanta Hawks หรือไม่อยากได้เนี่ย ก็คือความที่บอกว่าเขาตัวไม่สูงสูงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ลองดูคริสพอลสิครับ ลองดูเทรยังสิครับทีมตัวเอง ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องเพราะว่าความสม่ำเสมอกับการยิง สาม แต้มยิง mid range ครับ point guard สมัยนี้แค่ส่งกับเข้าวงในไม่ได้แล้วครับ ต้องยกระดับเกมตัวเองขึ้นไปกว่านั้น ให้ยิง สาม แต้มได้ ให้ยิง mid range ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง YellowNba ด้วยนะครับ หนทางสู่ หนึ่งพัน Subscribers เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย